โหนี่มาเที่ยวสวนป๊อปไอ้ที่เก็บนั่นเท่าไหร่ครับป๊อปเนี่ย
เก็บน้ำได้อยู่ประมาณ1.6 ล้าน
อันนี้ปูผ้ามาเลยเหรอ
ปูผ้าหมดเลยครับ
ทำไมเราไม่ทำเป็นสระแบบรุ่นเก่าแบบขุดดินกันนะ
มันจะมีการไหลของใน
ออกไปในดินมันน้ำมันจะซึมไป
มันเคยเกิดกรณีที่ป๊อปยังไม่ได้ปูอะพี่พอไม่ได้ปูมันยังเป็นบ่อดิน
ครับ
ปุ๊บพอถึงเวลาที่ช่วงหน้าแล้ง น้ำก็จะหายไปหมดเลยพี่มันคือแห้งเลยครับ ก็เลยต้องทำแบบนี้เพื่อที่จะเก็บน้ำให้อยู่ ครับ
อันนี้ ทั้งหมดพื้นที่บ่อเนี่ยมันเก็บน้ำได้
1,600,000 ลิตร
1,600,000 ลิตรแล้วแหล่งที่มาของน้ำเป็นน้ำฝน
เป็นน้ำฝนครับน้ำที่เป็นบ่อใหญ่เลยแล้วก็ดูดขึ้นมาพักไว้ที่นี่ครับ
คือสมมติบ่อใหญ่มีน้ำเราก็เอามาในนี้เพราะเราไม่ให้น้ำ
ใช่ใช่ครับ
มันหายไปในดิน
ใช่ก็จะใช้ระบบก็คือใช้ระบบเปิดน้ำผ่านมือถือแล้วก็ตั้งเวลาไว้ว่า ทุกวันทุกวันจะตั้งเวลาไว้ทุก2 หรือ 3 ชั่วโมง แล้วก็หยุด1 ชั่วโมงแล้วก็อีก3 ชั่วโมงทำงานเนี่ยครับแล้วก็มาเติมไว้ในนี้ ครับ
คราวนี้เนี่ยน้ำทั้งหมดความจุเนี่ยถ้าเราใช้ มันจะใช้ได้นานเท่าไหร่ในรอบปี
ถ้าใช้ในสวนเล็กนี้อย่างเดียว มันจะใช้วันละ40,000 ลิตร 40,000 ลิตรก็คำนวณออก 4 4 16
แสดงว่าระหว่างนั้นเราก็ต้องมีน้ำมาเติมมัน
ใช่ครับต้องเติมอยู่ตลอดครับ
ช่วงหน้าแล้งจะบริหารน้ำยังไงถ้าเกิดฝนไม่ตกมา
ช่วงหน้าแล้งก็ต้องมีบาดาลนะพี่คือยังไงทุกสวนต้องมีบาดาลเป็นน้ำต้นหลักของตัวเอง
วันนี้นี่ระบบวาง16ไร่
16 ไร่
ทั้งหมดกี่ต้นนะ
ทำ10 คูณ 10ได้235 ต้น
ผมใช้น้ำออกครั้งหนึ่งมันต้องกี่ลิตรนะสมมติ16ไร่
16 ไร่ออกคือ ลดครั้งเดียวมันจะอยู่ที่40,000 ลิตร
แล้วมันต้อง 40,000 ลิตรแสดงว่าโฟลว์นี้ครั้งเดียวหมายถึงว่า1ชั่วโมงได้ 40,000 ลิตร
ใช่ครับ
แล้วเวลาออกแบบนี่ทำยังไง
ให้บริษัท Infinity ช่วยคำนวณ
โอ้เขาคำนวณให้หมดเลยใช่ไหมมันก็เลยออกมาเป็นกอง4ตัว แล้วก็ใช้โอ้ใช้เครื่องยนต์นี่เอาเรื่องกันเนี่ย
เรื่องเลยครับ4 สูบครับ
4สูบเลยเหรอ คือที่นี่มันใช้ปั๊มน้ำไม่ได้ใช่ไหม
ถ้าใช้มอเตอร์ไฟมันท้ายสายครับพี่มันไม่พอ
แล้วปั๊มนี่มันตัวปั๊มเองมันเขาออกให้หมดเลย
เขาคิดมาให้หมดเลยครับ
อันนี้ออกมาแล้วก็ไป มาเข้าน้ำแบบนี้
แยกเป็นซ้ายขวา แยกเมนเป็นซ้ายขวา
แล้วจริงๆเวลารถมันรถครั้งเดียวเลยปะ
รถครั้งเดียวครับเปิดครั้งเดียวไปเลย ครับ
ตอนนี้เวลารถนี่ยังต้องมาเปิดเองเหรอ
ตอนนี้รถเปิดเองครับ
แล้วต่อไปถ้าเกิดเราใช้มือถือมันจะต้องเปลี่ยนอะไรบ้างเนี่ย
ก็ต้องเปลี่ยนระบบใหม่หมดเลยก็ต้องเปลี่ยนเป็นระบบไฟฟ้าไฟฟ้าก็คงต้องทำเป็นมอเตอร์ ครับเป็นมอเตอร์ไปลอยแพไว้ครับนะ ถ้าในอนาคตอาจจะทำเป็น2 ระบบ ครับ อยู่ที่งบครับ
อยู่ที่งบใช่ไหม
<laughs> ใหญ่ครับ
แล้ว อันนี้ปลูกทุเรียนนี่ปลูกเป็นต้นคู่
ต้นคู่ครับได้ความรู้จากอาจารย์ธีรพัฒน์นะครับ
ระยะปลูกเป็นเท่าไหร่เนี่ย
ของป๊อป2 เมตร 2ระยะห่าง
โอ้2 เมตร 2อันนี้ต้นอายุกี่ปีนะ
1 ปีกับ11 เดือนครับ1 ปี 11 เดือน
อ๋อพอต้นคู่เขาตัวระบบน้ำ Infinity นี่ก็ใช้ เขาออกแบบไปเลยปะ
ออกแบบให้ครับแต่ว่าเราจะบอกว่า1โคกของเราอ่ะเราต้องการหัวน้ำ กี่หัว อาจจะ2 หัวก็ได้3 หัวก็ได้4 หัวก็ได้ครับแล้วแต่ความพอใจของเราเอง
แล้วทำไมของป๊อปนึงออกแบบเป็น3หัวเนี่ย
พอป๊อปมองว่าระบบน้ำอ่ะมันเหวี่ยงมาจุดนี้ มันเป็น3ห่วงนะพี่พอ3ห่วงมันก็จะได้เต็มพื้นที่ตรงนี้ได้2ต้นตรงนี้ก็จะได้ระหว่างตรงนี้ครับความคิดแต่จริงๆอ่ะมันน่าจะ4ด้วยซ้ำไปแต่เราก็ลดต้นทุนลงมาด้วยพี่ครับ
ของเขาเนี่ยเวลาออกแบบเนี่ย เขาคิดทั้งระบบรวมเลยหรือว่าคิดเป็นต่อโคก
ทั้งระบบรวมเลยครับ
ตอนนี้ใช้มาตั้งแต่เริ่มปลูกที่แรกเลยปะ
ใช่ครับตั้งแต่เริ่มทำเลย
ตอบโจทย์ไหม
ตอบโจทย์พี่มันจะช่วยเรื่องเวลาครับ ในการรดน้ำช่วยเรื่องเวลาได้เยอะมากเราจะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้อีกเยอะเลยพี่
แล้วเวลารดน้ำ40,000 ลิตรครั้งหนึ่งรด1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมง ครับ1 ชั่วโมงวันไหนที่มีอารมณ์หน่อยก็ลด1 ชั่วโมง 20 1 ชั่วโมงครึ่งไปครับพี่ <laughs> ช่วงแล้งจะลดอยู่ประมาณ1 ชั่วโมง1 ชั่วโมงครึ่ง ครับ
พูดง่ายมีเวลาไปทำอย่างอื่นอีก
ใช่ครับใช่ เพราะเรายังมีสวนต้นใหญ่ที่ต้องดูแลในการนำผลผลิตอยู่ครับ
อันนี้ตอนออกแบบที่แรกอ่ะ คือได้ต้นแบบจากอาจารย์ธีรพัฒน์มา
ใช่ครับชอบที่อาจารย์ธีรพัฒน์บอกว่าเอ้ยต้นคู่แล้วรากมันสานกัน ก็เลย พื้นที่ตรงนี้ก็เลยเขียนแบบเองออกแบบเองว่าจะวางผังยังไงครับทั้งวางผังน้ำผังอะไรนี่คือวางแผนหมด เขียนแบบออกมาในรูปของ เขียนในโปรแกรม ในโน้ตบุ๊กเลยพี่
ระยะปลูกเป็นเท่าไหร่นะ
10 คูณ 10ครับ
10 คูณ 10ต้นคู่ติดหัว Infinity ตั้งแต่ แรกๆเลย
ครับ
อันนี้ดินนี่ถือว่าเป็นดินใช้ได้ไหม
ได้พี่เพราะระบบรากมันฟูเลยนะ
โอ้รากออกมาดีเนี่ยต้นค่อนข้างจะรูปทรงดีเลยนะอันนี้รดน้ำที่ภาคใต้เราต้องรดน้ำยังไงทุเรียนเล็กครับ
ณตอนนี้ถ้าหน้าฝนก็เหมือนจะไม่ต้องลดนะครับ มันมีฝนให้ทุกวันหรือมีวันเว้นวันเราก็ไม่ต้องลด ครับแต่ช่วงหน้าแล้งให้วันเว้นวันครับ
แล้วใส่ปุ๋ยที่ผ่านมาทุเรียนเล็กนี่ใช้หลักการใส่ปุ๋ยยังไง
ป๊อปใส่ปุ๋ย อัตรา1 กำมือของป๊อปอะ คือ50 กรัม ป๊อปให้ทั้งลูกน้อง และตัวเองไปกำและชั่ง ว่ามันได้เท่าไหร่มันจะได้ค่าเฉลี่ยเท่ากันพี่พอได้ค่าเฉลี่ยเข้ากันทีนี้เราก็จะมาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยต้นประมาณเนี้ยนี่ของบ๊อบ ต้นรุ่นนี้บ๊อบให้อยู่ประมาณ300กรัม3ขีด
ต่
ต่อต้นเลยพี่
อต้นต่อ1เดือน หรือว่าต่อ2เดือน
ต่อรอบใบครับ
ต่อรอบใบ
ช่วงจังหวะป๊อบใส่2ครั้ง รอบใบที่เป็นเนี่ย หางปลาทู ป๊อบจะใส่กระตุ้นไป1รอบ แล้วก็ใส่ช่วงที่ว่าเป็นช่วงเพสลาดอีก1รอบครับ
แล้ว1รอบใบก็คือประมาณที่เนี่ยถึง2เดือนไหม
ต้นเล็กนี่จริงๆมันแค่รอบ1เดือน
1เดือนก็มาต่อใบต่อยอดแล้ว
พอเรากระตุ้นเยอะๆมันก็จะมาเรื่อยๆครับพี่ที่ป๊อบทำอยู่ รอบใบหนึ่งอะป๊อบจะได้1เดือน
ผู้แสดงดินดีเนาะ
จากที่ป๊อบทำโพสต์อยู่ทุกครั้งอะครับหน้าเฟซตัวเอง ก็จะเห็นได้เลยว่าป๊อบจะโพสต์อยู่ตลอดว่าเนี่ย1เดือนครั้งจะได้ยอดมาอีกหนึ่งยอด1ยอดครับ
โอ้โตดีเนาะอันนี้พื้นที่เดิมมันเป็นปลูกอะไรมาก่อนเนี่ย
ปลูกยางพาราครับ
โอ้เหรอแล้วพอเราโค่นยางเราต้องเอาตอยางออก
ใช่ครับใช่ ขุดเอาตอออกหมดแล้วก็เคลียร์พื้นที่เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างใหม่หมดปรับหน้าดินใหม่หมดให้เสมอแล้วก็เอาหน้าดินมาทำโคก ครับทุกสิ่งทุกอย่างทำใหม่หมด
เอาข้อมูลจากไหนมาว่าต้องทำอย่างนี้
ข้อมูลจากไหนเราชอบให้สวยพี่
แล้วที่บอกต้องเอาหน้าดินไปทำโคกคือพี่ชอบตรงว่าเอาหน้าดินไปทำโคกอะ
<laughs> มันเห็นหลายๆสวนที่เขาทำกันด้วยพี่จากที่ว่าเราก็คนธรรมดาที่อยู่กันตามข้างๆสวนอย่างเงี้ยพี่พอเห็นปุ๊บเอ้าเขาเวลาจะทำอะไรเขาก็เอาหน้าดินเก็บกักไว้แล้วเดี๋ยวเขาพอถึงเวลาเขาไปขุดนู่นขุดนี่มาก็เอาดินใต้ดินมา กระจายเสร็จก็เอาหน้าดินมาทำ หน้าเหมือนเดิมครับนั่นแหละก็ ใช้แนวทางนั้นมาครับ
โอ้ยแต่มันได้ต้นโตอันนี้มันอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
1 ปีกับ11 เดือน
โอ้โหต้นมันใช้ได้เลยนะตัดแต่งกิ่งตรงพุ่มครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่เนี่ย
ป๊อปเริ่มตั้งแต่2 เดือนครับก็เริ่มตัด แต่งพุ่มใน เล็กๆน้อยๆครับเริ่มตัดตั้งแต่2 เดือนอ่ะ ไอ้กิ่งล่างเนี่ยป๊อปตัดทิ้งเลย ครับ
แล้วไอ้หัวน้ำไว้สูงๆเนี่ยมันบินไหมน้ำปิวไหมเวลาเปิดน้ำ
ปิวครับยังไงก็ปิวแต่มันก็เหมือนว่าพี่มันก็เกิดค่าความชื้น
แรก
ในสวนใช่ครับ
เพราะผมมองโอ้โหมันสูงเป็นเมตรเลยเนี่ย
<laughs> ใช่
ถูกป่ะ
ใช่
อันนี้สูงเป็นเมตรนี่ป๊อปคิดเองหรือว่าเขาทำมาอย่างนี้เลย
บริษัทอะ Infinity เขาให้อยู่ประมาณ80 เซนแต่ของป๊อปอะเวลาทำอะป๊อปให้เขา ดึงเชือก <laughs> มันก็จะได้ระนาบของเขาอะครับ <laughs> ครับ
ให้เขาดึงเชือก
ใช่ใช่ดึงเชือกเอาระดับ
ครับ
มันก็จะได้ใกล้ๆเคียงกันครับแต่บางอันก็คือโคกเรามันอาจจะต่ำลงไอ้นี่มันก็จะลอยขึ้น
แต่โดยรวมเนี่ยป๊อปเอาให้ระดับมันใกล้เคียงกันเลยเพื่อให้ไม่ต้องให้แรงดันมันแตกต่างเยอะป่ะทั้งที่มันเป็นหัวชดเชยแรงดันเนี่ยนะ <laughs> เอามาวางตั้งหน้าไว้เลยนะ